หมดแล้ว ข้าวเหนียววะครอบเบิดเลยพุ่นน่ะ มาลุกเร็วลุกเร็ว
ขยะปะ
ลุกเร็ว
มันเป็นธรรมชาติได้
ลุก ลุกลุก ลุก
เอาอะไรลูก
ลุกลุก
เฮ้ยไอ้นายจะถอดเกิบเหรอเฮ้ยน้องจะถอดเกิบมาจะถอดเกิบโอ้ยเกิบก็ได้
เออทอดเกลือไว้ทำไมเออทอดเกลือ
โอ้ย โอ้ยดำนี่
บ่มากัน
โอ้ยยายเบิ่งลูกเบิ่งยายเบิ่งลูก
เอาอะไรขนมเหรอ
โอ้ย
เออ
อันนี้
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อ เซฟวะ เนาะ
ได้ดิ นี่เรา
เออมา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 เมื่อไหร่
แต่อยากอยากห้องอยู่ค่ะแล้ว
จ้าจ้าจ้า มาแม่
อยากห้องอยู่ ห้องแอลแอลอยู่
ต้องจะสอง
พ่อ
ยกมาเขาเบิ่งในบอเตอร์โกโก้โกบอล
เอาคือ
สักกะนอนแหม
เอาคือเข้มแท้ไอ้น้ำดาว
สักกะนอน ค่อยสักกะเอ็ดนอน
นี่เว้ยน้อง
สีหนู
คือเป็นแบบนี้น้อง
แต่มาสักกะนอน
ไม่เอามาเรื่อง
เจ๊แน่นะโอ้มามามาโอ้เพื่อน
มาถามหาผู้ว่า
โอ้จะบอกบอกเพื่อนมาเลย เพื่อนรักสั่น
มันชวนไป
บ้านโม บ้านโมเดลแล้วบ้าน
มันชวนมันชวนไปกูบอกว่ากูบอกไปกูเปล่า
บอ มาแล้วพี่เดียว พี่เดียวเป็นโม่เดียวไป
คนเดียวกันเลย
จังหวะ
อย่าว่าเราไปอากาศนี่
จากจากวิดีโอจะเป็นโมเดลแล้วบัดนี้
แนนวะแนนเนยนะหอเพื่อนรักค่อยเนาะ
เจอเพื่อนเก่า
จิ้มตั้งหลังงาม
ยับมาอีกแล้วแม่เฒ่าเจ้าก็ได้ยับมาคิดอัน
ตั้งหลังงาม
เออนั่นน่ะ
คุณอ่ะ เบิ่งเบิ่งงาม
มาแต่แม่เฒ่า โน่โน่ ใครก็มาติ้วเนาะ อืม เขาเริ่มก็
<laughs>
ไผ แม่นไผอ่ะเมื่อกี้มันงาม
โอ้ยขึ้นมาข้อ
โอ้ยมันก็อ้วนทุ้มเลยเนาะนี่แหละเนื้อหนังมัน
มันนับดาวแล้วดำลงดำลง
เท่างาม
แท้
ตอนออกมามันก็ข้าวเลย
มันอยู่แดดกันธรรมดาตากแดดเนาะ
ว่า
อยู่มันไม่ได้อยู่คือว่า
อาบแดดจักน้อยหรือคอย
มันก็จะบ่หน่อย
เฮ้ยได้เดียวอ่ะ
ว่าไม่คนข่าวเลย
ขนาดน้อยได้เหนียวดิ
ขนาดน้อยได้หนีเว้ยทางกันก็ต้มหนีมุนกึ๊บ
อาเจ้า อุ้มไป
ยายเอา
ไปโหสวน
อืม
เออโหสวนน้ำยาย
ไม่แย่ไข่มดแดงบ่เพิ่นน่ะ
โหสวนน้ำยายเท่าเฮ้ย
ไม่อุ้ยบิวบอกว่าไม่แย่ไข่มดแดงบ่
อ้าวอุ้ยนี่ รู้เขาที่นี่เป็นแบบนี้โอ้ยลูกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
พ่อใหญ่อ่อนอุ้มหน่อย
พ่อใจอ่อนอุ้มหน่อยเอาพ่อใจ
ว่ากันเมาสาโทแล้วบัดนี้ลิ้นพันกันแล้วบัดนี้ประสานงานกันละสองคนในบัดนี้
เอาเอาเนี่ยเอาเอากับยายเอา
คือเรา
เอาไหมเดี๋ยว
เอาไหมสงกรานต์นี่นะ
เฮ็ดมา
ยายมันเป็นน้ำได้สั่นอันนี้ขวดน่ะ
มี ผ้า ผ้าโซดากับผ้าสไปซ์
จะมาเป็นไข้จะว่าเป็นอะไร
โซดา
อะไรลูก
ก้นไล่ย้อนไปอยู่แม่
นะขนมนี่นะขนมนะนี่นะนี่นะนี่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 
เจ็บ
จะวิ่งมาให้เยอะอยู่
นี่นะ เอาน้องยกเอา
เมื่อวานกินเบียร์แล้วโม่ได้แก้วหนึ่งไปส่งเลยแบบ
นี่นี่นี่ ในมือนี่เอาน้องยกเอาเอา
มา
นี่ในมือนี่
เขาบอกกินข้าว
อื กินไปเลยค่ะ
เนาะ
นี่
ไปกินข้าวเลยค่ะ
อ่ะกินกินกินเร็ว
เหมือนกันว่าเท่ากัน
อ้ำ
ว่าเท่าไปน้ำรถแห่เขา
ไม่ไหว
อ้ำ
ยายวันไปยืนนะคอยนะประตู รถวิทย์สามสี่คันคือบ่ให้รู้กูเหวา
อ้ำเร็ว
มันแห่
แม่มันบ่มาว่ะ
มันแห่แบบ
แห่ไปหน้าเฮียนยายบัว
เขาก็แห่ลงวัด
อ่ะมันไม่ได้แห่พุ่น
แห่พระป่าแห่พระป่า
ก็แห่วันเขาก็อ้อมเลยเนาะแห่พระป้านะ
ฮอดวัดล่ะ
เขาบอกไพ่อย่างว่าตีลังกาหนำรถอันนั้น
เมา
โอ้
เป็นคนจ้างมาเลย
เออ
ริมม้วนตะเลือน้อยแต่แตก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 กันลบเลย
บ่แม่น บ่แม่นทางเครื่องแห่อันลูกเมื่อนอาจารย์เสียงมันอ่างอันนั้นแล้วเขามัน
ลุงจ้อยมาแล้วไหม
แม่
อาการ
ลูกเมื่อน
ก็แกงทำไม
ล้อลูกเมื่อนอาจารย์
เออนั่นแหละ
มาแม่เอาจอย
เสียงนะลูกก็จะเบ้า
แม่แม่ยาย
ซีดแต่แม่เอาจ้อยข้าวบ่ได้
ไปมาเลย
ว้าวนำนะว้าวนำนะ
ยังมันยังยัง
แย่แล้ว
งานยังหาก๋วยเตี๋ยว
เที่ยอีบ่แม่นเมิดอายำ
อยากหาเลย
เห็นบ่ได้เลย
อยากหาเลย
ย่านนี่
เมิดอันนี้อา
โมเมนต์หรือมันย่าน
เมื่อแล้วเมิดแล้วเอาแป้งขึ้นมาอุ้ยทำไมนี่เอาเลยจานตานะ
มันแม่ เมื่อแล้ว
ถ้ามันโมเมนต์ไทยโย้ย ไทยโย้ยที่มันม้วนเลยแบบ
เอาไอ้พวกตีนยันกันสินะ
อยากหาขาวยัน
มามาหายายมามา
เออเอาเอา
ยายเออได้
แม่อุ้ยจะเป็นมาเกอร์ทำไมยายออนก็ได้
อยากนอนอยาก
หน้าบอกคือบ้านน่ะน้อยมันบอก
เอาไอ้นั่งต่อ
เช้า
ดิเว้ยน้องนี่นั่งต่อนะเว้ยเว้ยนี่ก็เลยบอกเอ๊ะแต่ไอ้ก้มมึงเลยจ้ะ
ให้ยายออนอุ้มแหน่ยายออนไปอุ้มต้องอยู่ในกรุงเทพเลยนะลูก
จ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเสียบเรียก
มันก็จะว่ายายออนไม่สนใจน้องเบิ่งโทรศัพท์อย่างเดียวนะลูก
มันเลยอ่ะ
แม่เว้าเลยแม่เว้า ไม่ได้เว้า
แม่มันบอก
แม่มันร้อย
ถ้าแม่มันบอกว่ากูบ่รู้ทุกคนไม่รู้ ทุกคนไม่รู้
ตู้จีนลง
คนน่ะ
กินแล้วมาของ
โอ้ข้าวมานะ
นอนแม่นี่ก็
ข้าวกูรู้แต่มันข้าวอัน นี้นะ โอ้ยน้องจะกินกินแสนโอเนี่ยเออ
เอามาจิ๋ว
เอาแม่
ยาย
พูดเลย ขนาดช้าโทษ
เอาเถอะบัดนี้พากันเงือบ
เอาเลย เอาเลย
อะไรนี่นี่
ก็รู้ปวด
ปวดตัวนี้
ลืมเลยลืมปวด
เอาแล้ว
เอามาสิมึงยายเอามาสิสิมึงยาย
เอาเอาอันนี้ธรรมดา
เอาเอาดู
เออธรรมดา คนด้ามาทำไมอ่ะ
โอ้นี่มันก็ขึ้นหัว
ห้ามเด็กโอ้ยตั้งแต่ผมมา
จะแบบสี
เป็นสี
โซดาน้
เอาโซดาน้ำ
นะ
แม่ไป
เดี๋ยวยายลองก่อนนะคะ หนูไม่ต้องลองนะลูกอ่ะ
เอาลองนิดนึงเออ
เอาไปเลยเข้ามามา